กาญจนบุรี รายได้ดี หนุ่มเมียนมาตกงาน งัดฝาท่อเหล็กขายร้านรับซื้อของเก่าสุดท้ายโดนรวบ หนุ่มพม่า ขโมยฝาตะแกรงรางระบายน้ำเทศบาลตำบลทองผาภูมิ แอบขโมยมา 3 ครั้ง หายไป 8 ฝา นำไปขายให้ร้านขายของเก่า ตำรวจตามจับตัวได้ ยอมรับสารภาพว่าไม่มีงานทำ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า พันตำรวจเอกมนตรี แตงโต ผู้กำกับสภ.ทองผาภูมิ ได้สั่งการพันตำรวจตรีวีระชัย เกตเกษตร สวสส.ได้นำกำลังร่วมกันจับกุมตัว นายมงคล บุญค้ามา อายุ 71 ปี อยู่บ้านเลขที่ 28/111 หมู่ที่ 1 ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี หลังตำรวจสืบทราบว่ามีชายชื่อนายแสง ไม่มีนามสกุล ขับรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง นำฝาตะแกรงเหล็กมาฝากไว้กับนายมงคล เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ดำเนินการตรวจสอบฝาตะแกรงเหล็ก และได้ประสานให้นายสราวุธ ศรีธันดร นายกเทศมนตรีตำบลทองผาภูมิ มาตรวจสอบฝาตะแกรงเหล็กรางระบายน้ำขนาดกว้าง 50 เซนติเมตร ยาว 1 เมตร จำนวน 2 ฝา และฝาตะแกรงเหล็กรางระบายน้ำขนาดกว้าง 50 เซนติเมตร ยาว 1 เมตร จำนวน 1 ฝา ตัดแบ่งเป็น 3 ส่วน ซึ่งตรงกับฝาตะแกรงเหล็กของเทศบาลตำบลทองผาภูมิที่แจ้งหายจริง วางอยู่บริเวณข้างบ้านรับซื้อของเก่า จึงดำเนินการจับกุมนายมงคล เนื่องจากกระทำดังกล่าวเป็นความผิดฐานร่วมกันลักทรัพย์หรือรับของโจร นายมงคลให้การว่าเมื่อช่วงเช้าวันที่ 12 กันยายน 2566 นายแสงไม่มีนามสกุล ขับรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง นำเหล็กมาขายให้กับตน แต่ได้ปฏิเสธไปว่าไม่รับซื้อเหล็กแบบนี้ จึงได้ออกจากร้านไป ต่อมานายแสงได้นำเหล็กไปแบ่งตัดไว้ โดยขอยืมเงินจำนวน 200 บาท เพื่อไปจ่ายให้กับร้านตัดแบ่งเหล็ก จึงให้เงินนายแสงไป และนายแสงยังได้ยกเหล็กดังกล่าววางไว้ข้างบ้านของตน แล้วจะกลับมาเอาเงินในส่วนที่เหลือ นายแสงได้กลับมาที่บ้านของตน ตำรวจจึงได้จับกุมตัวนายแสง ไม่มีนามสกุล อายุ 25 ปี เป็นชาวเมียนมา อยู่บนศูนย์พม่า อำเภอทองผาภูมิ พร้อมกับรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง ยี่ห้อฮอนด้ารุ่นเวฟ สีเทา หมายเลขทะเบียน กไก่ พพาน รเรือ 113 ฉะเชิงเทรา จำนวน 1 คัน ในข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ หรือรับของโจร นายแสงให้การยอมรับสารภาพว่า เป็นคนขโมยฝาตะแกรงเหล็กรางระบายน้ำของเทศบาลตำบลทองผาภูมิ บริเวณซอยวังการัง ช่วงไร่มัน และเมื่อวันที่ 12 กันยายน 2566 ได้ขโมยไปจำนวน 3 ฝา และได้นำฝาตะแกรงเหล็กไปขายให้กับนายมงคล ตนเองได้รับเงินมาจำนวน 200 บาท และยังไม่ได้รับส่วนที่เหลือ ขโมยมา 3 ครั้งแล้ว ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 โดยขโมยตะแกรงเหล็กแต่ละครั้ง จะขโมยในเวลากลางคืน เดินบนตะแกรงอันไหนหลวม ก็จะยกกองไว้ และเวลาประมาณตี 5 ก็จะยกขึ้นมาใส่รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง ไปขายให้กับนายมงคล ครั้งแรกขโมยไป 3 ฝา ได้เงินมาจำนวน 931 บาท ครั้งที่ 2 ขโมยไป 2 ฝา ได้เงินมาจำนวน 600 บาท และครั้งที่ 3 ขโมยไป 3 ฝา ได้เงินมาจำนวน 200 บาท สาเหตุที่ทำ เนื่องจากไม่มีงานทำและหาปลาไม่ได้ จึงต้องขโมยฝาตะแกรงเหล็กขายหาเงิน ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการ ไหลวาริน รายงาน